สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้เราสิพามากินชาชิมิเนาะค่ะ ค่ะก็สิมีปลาหมึกค่ะ แล้วก็มีปลาชิราอุโอะเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สามารถกินดิบได้เนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็มีน้ำซอสเนาะค่ะ โชยุเนาะค่ะ หิวนะคะนี่ <laughs> ค่ะส่วนผักเข้ากับมีโชะของญี่ปุ่นเนาะค่ะ แล้วก็สะระแหน่เนาะค่ะ ผักไผ่เนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มมากินกันเลยค่ะแล้วเพื่อก็จำซื้อผักบ่ได้เนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมากินกันเลยค่ะเฮาสิห่อเนาะค่ะ อันนี้เป็นใบชิโซะเนาะค่ะ ใส่ไปจังซี่เนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ที่ขาดบ่ได้เนาะค่ะก็สิเป็นวาซาบิเนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะค่ะเอ๊ะยังบ่แกะเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นวาซาบิแบบเม็ดเนาะค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาลงมากินกันเลยค่ะ ปลาหมึกลงไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ จิ้มนะคะคำแรกกับแมนเลยค่ะ อันนี้ใบ อันนี้เฮาเนาะค่ะ โอ้ลืมซื้ออยู่ซื้อก็ลืม ใบผักไผ่หรือว่าผักหยัง <laughs> ลืมซื้อคักค่ะเฮาเอาปลาใส่เนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มเขาเนาะค่ะ อันนี้เป็นหัวไชเท้าด้วยค่ะ นี่ก่อนนี่ค่ะ ปลาหมึก มาค่ะ วาซาบิ แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ นี่ค่ะ มาเลยค่ะ นี่ค่ะ มา เดี๋ยวเราสิห่อเนาะค่ะ ใส่ผักลงไปเนาะค่ะ จิ้ม <laughs> จิ้ม ยังมีอีกแล้วค่ะ ซื้อมา2แพ็คค่ะ แพ็คละ300ก็เยนค่ะ <laughs> บ่แพงเท่าใด ถ้าเกิดว่ากินสดบ่ได้นี่ก็ ห้ามกินเนาะค่ะไผกินเพราะว่ายันท้องเสียเนาะค่ะ ต้องให้เขาเขียนกำกับเนาะค่ะว่าอันนี้คือกินสดได้เนาะค่ะ สามารถกินชาชิมิได้เนาะค่ะ มีพริกอยู่ค่ะ ลองชิมกันเนาะค่ะ เลยค่ะ <laughs> บ่ใส่หลายเนาะค่ะ ลองชิม นี่ค่ะ ใส่พริกน้ำค่ะ นี่ค่ะ หัวไชเท้าเนาะค่ะ นี่ค่ะ กินยากเลยเนาะค่ะ พริกนี่เผ็ดด้วยค่ะ อันนึกออกเลยค่ะ ผักนี่ <laughs> กินจนอันสิเบิดเลยเนาะค่ะ ผักแพว <laughs> ค่ะ ป๊าด เวลาลืม ลืมอีหลีเด้อค่ะ มันบ่ค่อยได้เรียกเนาะค่ะ มันลืมคัก ลืมสนิท ผักแพวค่ะ แซ่บค่ะ นี่ก็ใบชิโชะนะคะ ของญี่ปุ่นเนาะค่ะ จะมากินกับชาชิมิเด้อค่ะ อันนี้ วาซาบิใส่นำ วาซาบิแบบอันเป็นเม็ดนี่ค่ะ รสชาติเขาก็จี๊ดแค่แป๊บเดียวนึงค่ะ ต่างจากวาซาบิที่เป็นอันแบบนี้เนาะค่ะนี่ ต่างกันค่ะ บางทีก็ลืมมองกล้องแล้วค่ะ <laughs> เบิ่งแต่หน้าจอลืมเบิ่งกล้องนะคะ แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ใกล้เบิดแล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เบิดเลยเนาะค่ะ <laughs> ชาชิมิเนาะค่ะ ชาชิมิค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ